สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการคุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตคุณผู้ฟัง เพราะว่ามีภารกิจจะต้องไปแจกถุงปันสุขให้กับน้องที่โรงเรียนประถมนนทรีนะคะ แต่ว่าขออนุญาตแวบกลับมาไม่ได้เลยสำหรับคุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปวันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ฟังไปเที่ยวที่ซานฟรานซิสโกนะคะ แล้วก็ที่ที่จะไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่สุดในโลกนะคะ ที่สุดตรงไหนอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปให้คุณปลาหรือว่าคุณวสานะคะ ช่วยพาเที่ยว สวัสดีค่ะ คุณปลาคะ
สวัสดีค่ะพี่หมี สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมจสร้อยด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้รบกวนคุณปลาพาเที่ยวอีกนะคะ เพราะว่าที่ซานฟรานต้องบอกเลยว่า โอ้โห ที่เที่ยวแต่ละที่นี่แบบสุดยอดมาก แล้วก็คลาสสิกโรแมนติกมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้จะพาเราไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย
วันนี้นะคะก็
ค่ะ
จะพาไปเที่ยวถนนที่คดเคี้ยวที่สุดในโลกนะคะที่หนึ่งนะคะ <chuckles>
ในโลก <chuckles> ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่คดเคี้ยวนะ ค ความลาดชันของเขาก็ค่อนข้างจะชันมากๆ บางคนเขาบอกว่าถ้าตกจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยอาจจะมีเสียชีวิตได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสูงแล้วก็ชันมากๆเลยนะคะ
อัน ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือให้ ให้ ให้ชมก่อนนะคะว่า <chuckles> ความ อันนี้ยังไม่ใช่ลอมบาร์ดนะคะ
ลาดชัน
แต่ว่าเรากำลังพา
อ๋อ อ๋อใช่
ขับขึ้นภูเขาอยู่ค่ะ
ๆ อืม คืออย่างงี้ในส่วนของด้วยภูมิ
ก็
ภูมิศาสตร์ของซานฟรานเนี่ย เขาเป็นเขาเยอะ แล้วก็บ้านเรือนเขาก็ปลูกแบบเป็นเหมือนที่ราบสูง
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงั้นเนาะ ชันมาก แล้วก็รถแต่ละคันที่จอดเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีเทคนิค
ใช่ค่ะ
ต้องมีการอะไรนะ หักหัว อะไรงั้น ใช่ไหมคะ ไม่งั้นรถไหล
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเกิด
เออ
อ่า จอดรถ อ่า ถ้า ถ้าเขา ขึ้นเขา ใช่ไหมคะ ต้องจอดรถหักหัวออกข้างนอกค่ะ
ค่ะ อื
แต่ถ้าเกิดลงเขาต้องหักหัวเข้าข้างใน
มอืม อาเห็นไหมมี
หักล้อ <chuckles>
<chuckles> หัก
ใช่ค่ะ
หักล้อหน้า เออ
หักล้อไม่ใช่หักหัว <chuckles>
<laughs> หักล้อหน้าเออ
หักล้อนะคะ
เพราะว่าปกติเวลาเราจอด
ใช่ค่ะใช่
เราก็ต้องจอดตรง ๆ ขนาน ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าไปจอดรถที่ซานฟรานเนี่ยไม่ได้เลย
ค่ะ
ต้องมีหักล้อ แล้วยังมีเทคนิคอีกว่า ล้อ ล้อ ข เข้าหรือล้อออก อะไรอย่างงั้นด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่ปา
อืม
<chuckles> ครั้งแรกที่ปาขับรถปายังจำได้เลยว่าปาขึ้นไปหลงค่ะ แล้วก็ขึ้นไปเขาเขาหนึ่ง
ค่ะ
ถนน ท คือมันชันมาก ๆ เลยค่ะพี่หมี แล้วก็
อืม
มีความรู้สึกว่าไปกับเพื่อน สอง คนค่ะ หลงกันไป สอง คน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนรถมัน คิดว่ารถมันจะตีลังกา กลับ เพราะว่ามันชันมาก
<laughs> เออ เห็นไหมคือ
แต่ก็
ค่ะ ด้วยภูมิประเทศของเขาเป็นแบบนี้อะนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมอยู่บนเนินบนอะไร อานี่ถนนเส้นนี้ถนนอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ
มีรถรางมาด้วย
อันนี้ถนน High ค่ะ อันนี้ถนน
อื
ถนน High ค่ะ
ม
ก็อันนี้ก็เป็นรถรางนะคะ
อ๋อ
ที่มีชื่อเสียงของซานฟรานซิสโกนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็น เอ่อ คนนะคะ ก็จะชอบเกาะตรง ข้าง ๆ รถรางนะคะ ตอนนี้เราก็
ประตู
ปากำลังจะพาลงถนน
ค่ะ
Lombard
อ๋อ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นที่ที่จะลง
นะคะ
Lombard แล้วนะคะ อ่า Lombard
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเขาหักโค หักศอกอะไรยังไงคะ?
ก็มันก็จะมีเนี่ยค่ะ ทางลงมันก็จะเป็นค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ่อ
คดเคี้ยว
มันค่อนข้างที่จะชัน แล้วก็ เอ่อ เขาก็เลยทำถนนให้มันคดเคี้ยวลงนะคะ
อืม
แต่ว่าที่ปาได้ยินมาประวัติของ
ค่ะ
เอ่อ ถนน Lombard นะคะ ก็สร้างมาในปี
อืม
คศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะคะแล้วก็
อืม
ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะคะ อ่า
ค่ะ อุ๊ยอย่างงี้
แต่ว่าที่ปาเคยได้ยินมาจริง ๆค่ะพี่หมี
ค่ะคุณปลาขา อย่างงี้เนี่ย มีรถพุ่งเข้าไปชนบ้านแถวนั้นไหมคะ?
ปาว่าไม่น่าจะมี
เคยมีไหม?
<chuckles> ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะมีค่ะ
อ๋อ <chuckles>
เพราะว่า
เออ
ถ้า
เขาค่อยค่อย
ถ้าเกิดพุ่งชนนี่ต้องโดน
ๆคลาน
ต้องโดนเยอะค่ะ
เออ ค่ะ อันนี้คือบ้านเรือนประชาชน
ก็ยังไม่เคยยังไม่เคยได้ยินอุบัติเหตุ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เออ มีทางเดินให้คนเดินลงด้วย ถ้าไม่ได้ขับรถมา
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาคุมความเร็วว่าอยู่ที่ แปด ไมล์ต่อชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถูกต้องค่ะ
ไม่ให้ ไม่ให้เร็ว ค่ะ
ค่ะ
อืมนี่เห็นไหมคดเคี้ยว
ก็ยังยังไม่เคยได้ยิน ยังไม่เคยได้ยิน อ่า อุบัติเหตุหรือว่า
<chuckles>
อ่า
ค่ะ
อะไร <chuckles> นะคะก็ขออย่าให้มี
อืม ค่ะ
<laughs>
เนาะ คือด้วยสภาพแบบนี้ก็ต้องค่อย
ค่ะ
ๆ คลาน ๆ ลงไปอะเนาะ อา นี่ครบแล้วใช่ไหมคะ ลงมาด้านล่างแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
เห็น เห็นบอกว่าระยะทางก็แค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ๆ แต่จริง ๆ แล้วพี่หมีเชื่อไหมคะว่า ปาได้ยินมาว่าที่เขาทาม อ่า ค ที่เขาทำทาง
อืม
Lombard Street เนี่ย จริง ๆแล้วอะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้วัวให้ม้าเดินค่ะพี่
อ๋อ
พี่หมี
จริงหรือเปล่า
เพราะว่าเขาบอกว่าวัว
นี่ๆค่ะ
อ่า สัตว์น่ะค่ะ เขาจะ
อืม
ลง ลง
ตรง ๆไม่ได้
แนวดิ่งตรง ๆ ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
อานี่ไง
เขาก็เลยต้องท่างสาง สร้างทางให้คดเคี้ยว
ตรงนี้คุณปลาลงมาข้างล่าง แล้วก็เลยย้อนกลับถ่ายกลับขึ้นไปว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
โอ้ มีสุ มี มีดอกไม้สวยงามมากเลย
ค่ะ โอ้ ถ้า ถ้าก็เป็นช่วงสปริงนี่สวยมากเลยค่ะ จะสวยมากเลย
ค่ะ
จะมีดอกสีชมพู เหลือง เขียว แดง แบบ
อื
สวยงามมากเลยค่ะ
ม
แต่ช่วงนี้มันเข้า
อืม
เข้าช่วง Autumn แล้วอะค่ะ เป็นช่วงแบบ
อืม
ก่อนช่วงฤดูฝนก่อนเข้าหน้าหนาวอะค่ะ ก็ยังพอมีอยู่บ้างค่ะ
ค่ะ อา ดูสิคะ
ก็
เนี่ยรถค่อย ๆ คลานลงมา รถทุกคันต้องมาคลาน
ใช่ค่ะ
<chuckles> ลงมาเส้นนี้ Lombard Street เขาบอกว่าถ้าไปแล้ว
แต่ทุกคนก็อยากจะมา
ใช่ไหม ถ้าไปแล้วไม่ได้ขับรถลงมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถือว่าไปไม่ถึงซานฟราน
ใช่ค่ะ <chuckles>
<chuckles>
ก็ช่วงนี้
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ ก็เขายังให้เข้าฟรีนะคะพี่หมี
อา
ตอนนี้ทาง
ค่ะ
เอ่อ เจ้าของบ้านที่อยู่ในแถวถนน Lombard เนี่ย เขากำลังคิดกันอยู่ค่ะว่าเขาจะเก็บ
อืม
เงิน <laughs>
อ้าว เขาเป็นเจ้าของถนนด้วยเหรอคะ?
คิดว่า เอ่อ เป็นเจ้าของ ท ก็คือเป็น part หนึ่งของ อ่า City อะค่ะ ก็คือของซานฟรานซิสโก
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ City จะเก็บสตางค์
part หนึ่งก็เป็นของใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ของเอกชนด้วย
เป็นของอ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็เลยคิด
อืม
ๆ กันอยู่ว่าเขาจะเริ่มเก็บเงินดีหรือเปล่า ก็ปาได้ยินมาเหมือนกันว่าเขาอาจจะเก็บครั้งละ
อ๋อ
ห้า เหรียญหรือ สิบ เหรียญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
โอ้โฮ
ช่วงนี้ก็เงียบไปค่ะ เพราะว่า เอ่อเป็นช่วงโควิด
อืม
ปาก็เลย ยังไม่ทราบว่าเขาจะตัดสินใจอะไรยังไง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาจจะต้องชะลอไปก่อน เพราะว่านักท่องเที่ยวอาจจะเบาบาง ต้องรอให้นักท่องเที่ยวมากันเยอะ
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วค่อยเก็บสตางค์ อะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถนนเส้นนี้เขาเรียกว่า Lombard เฉพาะ Lombard คือเฉพาะไอ้ตรง สี่ร้อย เมตรนี้ไหม หรือว่ารวม
ไม่ใช่ค่ะ
ข้างหน้า ด้วย
Lombard Street นี่คือ
ค่ะ
อ่า ถนน Lombard Street เนี่ยคือมัน อ่า มาจากทาง เอ่อ Bay Street แล้วตัดเข้ามาเชื่อมไปกับ Lombard Street แล้ว Lombard Street เนี่ยจะตรงไปได้ถึงขึ้นไปที่ อ่า Freeway ที่จะไปสะพาน Golden Gate ค่ะ
อ้อ ค่ะ
ยาวเลยค่ะ
อืม อืม เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณปลาจะ
ก็เป็นเป็นเส้นหลัก เป็นถนนเส้นหลักเส้นหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่จะพาขึ้นไปเพื่อไปคดเคี้ยวลงมาเนี่ย ข้างบนเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นจุดชมวิวด้วยใช่ไหมคะ? ใช่หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือถ้ายืนจากถนน
ตรงนั้น
High อะค่ะ ก็ถ้าเอ่อ
อืม
ปาไม่แน่ใจว่า เอ่อ คลิปออกมาหรือยัง เราจากถนน High มองไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ จากถ้ามองหน้า
อืม
อ่า ถนนเข้าที่ถนน Lombard เนี่ย แล้วขวามือเนี่ยจะเป็น
ค่ะ อืม
อ่า ถนนที่ลงจากเขาอะค่ะ แล้วก็จะเห็นวิวทะเลอะค่ะ
อืม
แล้วก็
อ๋อ
จะเห็น คุก Alcatraz
อ้อ ค่ะเกาะเกาะ
จากมุมนั้นค่ะ
อืม อะงั้นเดี๋ยวพาชมเมืองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย บ้านเมืองของ ของซานฟรานเนี่ย คลาสสิกมาก เขาไม่มีตึกสูงเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นตึก เอ่อ คือเขาอนุรักษ์ไว้เลย ใช่ไหมคะคุณปลา ว่าเนี่ย ๆ ดูสิ
ใช่ค่ะใช่
สูงแค่สัก สี่ ชั้นเท่านั้นเอง อย่างเงี้ย เนี่ย ใช่ไหมคะ อันนี้ถนนอะไรคะ
ค่ะ
อ้าว แล้วรถนี้เป็นรถรางเหมือนกัน
เป็นรถประจำทางค่ะพี่หมี
เป็นรถบัส
เขาเรียกว่า Muni Bus ใช่ค่ะ เป็นรถประจำทางที่ใช้
อ๋อค่ะ
เอ่อ ไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันปาล์มค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็รถ
อืม
รถ Muni นี่ เอ่อ เป็น อ่า ยานพาหนะหลักของ ของเมืองอะค่ะ
ที่ซานฟรานอืม
แล้วก็ ใช่ค่ะ ๆ แล้วก็สามารถ บางเส้นน่ะค่ะ รถบัสที่เห็นเนี่ยค่ะสามารถลงดินได้ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น
อืมถูก
เอ่อ ไปลงใต้ดินได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เขามีรางด้วยไหมคะ?
มีรางด้วยค่ะ
มีรางด้วย ค่ะ
ค่ะ บางเส้นก็คือ
นี่
บางเส้นก็คือเป็นรถไฟเนี่ยค่ะ แล้วก็ ท บางเส้นก็จะเป็นรถบัสธรรมดา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก
อันนี้ถนน
็ ขับลง
ค่ะถนนเขาก็ไม่ได้กว้างเนาะ
อันนี้เป็นถนน High เหมือนกันค่ะ
เขาก็ไม่ได้กว้างมาก สวนเลน สอง เลนไปสวนไปมาเท่านั้น
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ถนน High ค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้น่าจะเป็น
ค่ะ
Green Street
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็คือเมื่อกี้นี้เราอยู่ข้างบนเขา ใช่ไหมคะ เราก็ไข
ค่ะ
ขับลงมาข้างล่างค่ะ แล้วที่อยู่เห็น เห็นอยู่ไกล ๆ ตรงนั้นน่ะค่ะ ก็คือคุก Alcatraz อะค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่ในกลางน้ำเลย
อา
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
วัน วัน วันที่ไป อ่า วันนี้ที่ไปถ่าย
อืม
อากาศดีมากค่ะ
ค่ะ เอ่อ ที่นี่เนี่ยเขา อ อ มีสัญญาณไฟจราจรไหม เห็นป้าย Stop sign
สัญญาณไฟจราจรมีค่ะ แต่น้อยมาก
ค่ะ
เขาจะใช้วิธีการ
อืม
อย่างที่พี่หมีเห็นนะคะ ก็คือจะมี
ค่ะ
เขียนว่า Stop อยู่
Stop sign
ใช่ไหมคะ ตรงแยก
อาใช่ค่ะ
สี่แยก
ค่ะ
คือเขาจะ อ่า ยังไงล่ะ คือใครที่มาถึงจุด Stop ก่อนน่ะค่ะ คนนั้นไปก่อน
ต้องหยุด ต้องหยุด
ใช่ค่ะ
ต้องหยุดสนิท
หยุด ต้องหยุดสนิทก่อน
อา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ๆ หยุดสนิทปุ๊บ
แล้วค่อย
แล้วก็
ออกรถ
คนไหนที่มาถึงก่อนคนนั้นไป ค่ะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าสมมุติมาพร้อมกัน
อืม
ก็คือต้องหยุด แล้วก็ใครมาก่อนก็ไป ก็
อืม
ทั้งเมืองซานฟรานน่ะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างงี้ค่ะ นอกจาก
อืม
เอ่อ ถนนเส้นหลักใหญ่ ๆ ที่จะมี เอ่อ ไฟแดง ไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หมี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบต้นไม้เขาจังเลย ต้นไม้เขาร่มรื่นมากเลย แล้วตัดแต่งแบบสวยงามนะคะ
ค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะ มา
อืม
อ่า เจ้าหน้าที่ของเมืองอะค่ะ มาดูแลทุก ๆ อาทิตย์ค่ะ ตาม
อืม
ถนน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี
ค่ะ
Street Cleaning นะคะพี่ พี่หมี ก็คือ ก็จะมีรถที่จะมาทำความสะอาดถนนว่า
อืม
อ่า สมมุติถนนนี้ ใช่ไหมคะ อ่า ก็จะมีวันน่ะค่ะ มีวันที่ว่า
ค่ะ
โอเค จะมาทำวันพุธ หรือว่าถนนนี้จะมาทำวันพฤหัส
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้แบบ เอ่อ การจราจรติดขัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถนนบางถนนมันทะลุกันได้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสะดวกให้
ค่ะ
อ่า ไม่ให้มีการจราจรติดขัดขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นรถกวาดถนน อย่างงั้นใช่ไหมคะ มาทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
อืม ไม่ได้มีคนกวาดถนน
ใช่ค่ะเขาก็จะมี ใช่ค่ะ เขาก็จะมี เครื่องมอเตอร์ที่ติดอยู่ข้างล่างเป็นเหมือน
อืม
เป็นเหมือน <chuckles> ไม้กวาด
หมุนๆ เลย <chuckles>
<chuckles> ใช่ค่ะ
ทำความสะอาด เออ
เหมือนเครื่องโรบอตที่ เอ่อ เราใช้กันในบ้าน บาง บางบ้านมี อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ติดไว้ใต้รถเลย
เครื่องดูดฝุ่น
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็วิ่งไปตามถนนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้บ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านมาก ๆ เลย
ค่ะ
ค่ะ ที่นี่เขา เขาแยกขยะไหมคะคุณปลา?
แยกขยะค่ะ ต้องแยกขยะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ที่บ้านก็ทำเหมือนกันค่ะพี่
แล้วมี เหรอคะ
พี่หมี ก็จะมี
เออ
ถ้าเป็นถังดำจะมี สาม สาม สีนะคะ ก็คือ
อืม
อ่า ถังสีดำ เป็น อ่า ขยะที่ต้องทิ้งเลย
ค่ะ
ทำลาย ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ อ่า สีฟ้า ถังขยะสีฟ้า ก็คือรีไซเคิล ก็คือจะเป็นพวกกระดาษ
อืม
พวกอะไร อ่า
ขวดน้ำ
ภาชนะที่มีค่ะ
พลาสติก ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่ ที่ ที่มี ต้องเป็นพลาสติกที่มีโลโกรีไซเคิลด้วยนะคะ
อาค่ะ
เพราะมันจะมีบางอย่างที่มันรีไซเคิลไม่ได้เราก็ต้องทิ้ง
รีไซเคิลไม่ได้
ใช่ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ ก็เป็นพลาสติก เป็นขวดน้ำ เป็นกระดาษ ค่ะ ก็ อีกอันหนึ่งก็เป็นสีเขียว สีเขียวนี่ก็คือเอาไว้เก็บพวกต้นไม้ ใบไม้
อา
หญ้า
ค่ะ
ที่มันอยู่หน้าบ้านเรา
อ๋อ แล้วแล้วทิ้งหรือว่าเอาไปไว้ในสวนที่บ้านเลย
<chuckles> แล้วก็
หรือมีรถขยะมาเก็บไปทิ้งคะ?
มีรถขยะมาเก็บค่ะ
อ๋อค่ะ
มีรถขยะมาเก็บ อ่าเป็นถังสีเขียวแยกกันค่ะ
อืม
ถ้าถังสีฟ้ากับสีดำเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีรถขยะคันหนึ่งที่มาคันเดียว แต่ว่าเขาจะแยก พาร์ต กันว่า อันนี้ฝั่งนี้รีไซเคิล ฝั่งนี้เป็นขยะทิ้งอะค่ะ แต่ถ้าเป็นขยะ
อ๋อ
เป็น อ่า ถังสีเขียวเนี่ย ที่เป็นแบบพวกของ อ่า ธรรมชาติอะค่ะ พวกใบไม้
อืม
หญ้า อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีรถอีกคันหนึ่งมารับ
ย่อยสลายได้ ค่ะ
ใช่ค่ะ ๆ
อืม แล้วมาวันเดียวกันไหมคะ หรือว่ามีตารางเลยว่าจะมาวันไหน?
มาวันเดียวกันค่ะ
อ้อ
มาวันเดียวกันค่ะ แต่ว่าถนนทุกสายอะค่ะ เขา เขาจะ อ่า มาเวลา มาวันที่ไม่ตรงกันน่ะค่ะ คือถนนอย่าง ส อย่างถนนหน้าบ้านปา ใช่ไหมคะ เขาจะมาวันทุกวันพฤหัสค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถนนที่อยู่ถัดไปจากบ้านปา เขาก็จะมาวันพุธ และถนนอีกถนนหนึ่งเขาก็จะมาวันอังคาร
อืม
คือเขาจะมาแบบ ไม่ ไม่ ไม่ได้มาวันเดียวกัน ทีเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หมี
อืม ค่ะแต่ก็คือมาทีเดียวก็เก็บครบหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นขยะ เอ่อ สีถังสีเขียว
ใช่ค่ะ
สีเหลือง หรือสีอะไรก็ตามแต่นะคะ เก็บไปหมด แต่เขาจะแยก
ค่ะ
แยกอยู่ในรถขยะของเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องรีบตื่นให้ทันค่ะตอนเช้า
นี่เมื่อ <chuckles> อ๋อ ถ้าไม่ทันก็คือพลาดเลย
<laughs>
ต้องรอสัปดาห์ถัดไป
ก็พลาดค่ะต้องรอไว้อาทิตย์หน้าค่ะ
เออค่ะ
<chuckles> ต้องตื่นมาตี ห้า ค่ะ ถ้า
อืม
เพราะว่าบางที อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราทิ้งไว้ตอนกลางคืนค่ะ อันนี้คือเด็ด มาก
ค่ะ เกิดอะไรขึ้น?
แล้วลืม แล้วลืมล็อก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เราต้องมี Bungee เขาเรียกว่า
อืม
Bungee cord อะค่ะ เป็น เป็น <tsk> ตัวยืดอะค่ะ ที่เอาไว้ล็อก เอ่อ ถังขยะ เพราะถ้าไม่งั้นจะมี
ค่ะ
จะโดนโจรกรรมค่ะพี่หมี
อะไรโจรกรรม
<laughs>
ใครเป็นโจร ใครเป็นโจร?
เออ Raccoon ค่ะ <chuckles>
อ๋อ อุ๊ย เขาสามารถเปิดถังขยะได้เลยเหรอคะ?
เขา
โอ้โฮ
เขา เขาไม่ได้ เอ่อ แค่เปิดอย่างเดียวค่ะ เขา <chuckles> พัง เขาล้ม
กระจุยกระจายเลย
เขาล้มถังขยะ แล้วเขาก็รื้ออาหารอย่างสนุกสนานค่ะ
โอ้โฮ
แล้ววันนั้นก็จะเป็นวันที่ไม่สดใสของ ปา <laughs> ถ้าปาลืมอะค่ะ
อ๋อ โอ้
ใช
ถังข่ยะมันไม่ใช่เล็ก ๆ นะคะ เขาสามารถล้มได้เลยเหรอ
ถังใหญ่ค่ะ เขา เขาเขาทำงานกันเป็น
นั่นน่ะสิ
ทีมเวิร์กค่ะพี่หมี <laughs>
อามากันเป็น ทีม <laughs>
มีอยู่วันหนึ่ง
แสบมาก
อันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้แบบว่าเพราะว่าบ้าน
ได้เลยค่ะ
บ้านปาอยู่ที่ Twin Peaks ใช่ไหมคะ Twin Peaks เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ
อืม
ก็คืออยู่ในเมืองซานฟรานนี่แหละ แต่ว่าเป็นจุดที่เขาอนุรักษ์อะนะคะ
ค่ะ
ก็จะยังมีพวก
อืม
ยังมีหมาป่าอยู่ค่ะพี่หมี
โอ้โฮค่ะ
ยังมี Coyote อะค่ะ เป็นหมาป่าเล็กเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ยังมีอยู่
อืม
บางวันก็
อืม
ก็ยังเห็นเขาเดินอยู่หน้าบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
โอ้โฮ ค่ะ
แต่เขาก็นาน ๆ จะออกมาทีค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงแบบเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ก็จะได้ยินเขาหอนกันแบบสนุกสนาน
อืม
มาก
อืม ค่ะ
ค่ะ
หอนแบบหมาป่าเลย
ก็ยังมีบรรยากาศธรรมชาติอยู่ ใช่ค่ะๆ
โอ้ ค่ะ โอ้แต่หมาป่าไม่ได้มาล้มถังขยะนะคะ
ก็
มีแต่เจ้า Raccoon
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> Raccoon เนี่ยค่ะ
ฟังแล้วน่ารักอะ เออ
น่ารัก พี่หมี มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ปาก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> อยู่หลังบ้าน
ค่ะ
หลังบ้านปาเนี่ยมันจะเป็นสนามหญ้าอะค่ะพี่หมี
<chuckles> นี่ไง Raccoon ใช่ไหม
แล้วปา
Rac Raccoon อืม <laughs>
ใช่ <laughs> จริง จอมโจรค่ะ เขา ปาก็ได้ยินเสียง
เออ
เอ๊ะ มันเสียงอะไร อะไรอย่างเงี้ย ปา ก อ ตอนประมาณสัก
เออ
สี่ห้า ทุ่มแล้วค่ะ แล้วทีนี้ปาก็แบบว่าไป
ค่ะ
เอ่อ เปิดกระจกบ้านดู แล้วก็เอาไฟส่อง ปรากฏว่า
มาเป็นฝูง
เขาอยู่กันทั้งครอบ ครัว <laughs>
น่ารักอะ
แล้วแบบ แล้วแบบมากัน ห้า ตัวค่ะ ห้าห้า หรือ หกตัวอะค่ะ
อ๋อ เออพ่อแม่ลูก
คือพ่อแม่ลูกอะค่ะ น่ารักมาก
อืม
แต่คือแบบ เอาไฟส่องเขาอะค่ะ เอาไฟฉายส่องเขา แล้วคือแบบ ถ้าเป็นสัตว์อย่างอื่นปาว่าเขาน่าจะวิ่งหนีอะพี่หมี
อืม อืม อันนี้ไม่วิ่งเลย
แต่คือแบบ อันนี้คือแบบเอาไฟส่องเขาอะ แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองกันนะคะ ทั้งทีมเลย
<laughs> มองทำตาละห้อย อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
<laughs> เขามอง เขามองขึ้นมาแล้วเขาก็แบบ แล้วไงอะ ฉันกำลังจะเดินออกไป
เออ <laughs> เออ
<laughs> แล้วเขาก็ค่อย แล้วเขาก็ค่อย ๆ เดินกันออกไปทั้งครอบครัวแบบ
อื
โอ๊ยตาย
ม <chuckles> ใครกันนะเจ้าขอ่
<chuckles> ใช
งบ้านใช่ไหม <chuckles> น่ารักเชียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ เนาะวันไหนวันไหนเข้ามาเก็บหลักฐาน
จะจะน่ารักก็น่ารักค่ะ แต่จะไม่น่ารักก็อืม
วันไหนเข้ามาเก็บหลักฐานมาโชว์ในรายการด้วย
<chuckles> เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวถ้าเกิดปาหาวิ วิดีโออันนั้นได้ ปาถ่ายวิดีโอไว้ด้วย เดี๋ยวถ้าหาเจอเดี๋ยวจะเอามาฝากค่ะ
เออดีๆๆ
<chuckles>
ดีค่ะ อีกเรื่องหนึ่งอยากให้คุณปลาเล่าให้ฟัง เพราะเมื่อสักครู่นี้แวบ ๆ แล้วว่า รถรางเนี่ยคลาสสิกมาก
ค่ะ
ๆ อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เพราะว่าเขาบอกว่าเหลืออยู่เพียงแค่ สาม สายใน ในซานฟรานซิสโกเท่านั้น แล้วรถรางเนี่ย คือเขา เขาเคลื่อนด้วยมือโยกเหรอคะ?
อ่า ปาเคยไปเที่ยวที่ อ่า ที่ศูนย์เขาเลยอะค่ะ เขา เขาจะเปิดให้เข้าไปชมได้นะคะ
อืม อืม
ว่าการทำงานของรถรางเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงาน
เขา
เมื่อก่อนเนี้ยก็คือ
ค่ะ
อ่า ที่เห็นอยู่ก็คือต้องมีคน control อยู่ อยู่ ใช่ไหมคะ มีพนักงานประจำรถอยู่
ค่ะ
ในนั้นเพื่อที่จะหยุดรถ อ่า รถรางอะค่ะ แต่ว่า
อืม
อ่า ที่เป็น Main จริง ๆ ในการขับเคลื่อนเนี่ย เขาจะมีเป็นสถานีอะค่ะพี่หมี อยู่ แล้วก็จะมีคนที่
ค่ะ
control อยู่ตรงนั้นอยู่ด้วยค่ะ
ใช้ไฟฟ้าเหรอคะ หรือว่าเครื่องยนต์ เป็น เป็นอะไร
เออ
เป็นไฟฟ้าไหม หรือว่าเป็นน้ำมัน
ปาว่า
หรืออะไร
โอ้โฮ อันนี้ปาให้คำตอบไม่ได้จริง
อันนี้ไม่ทราบเนาะ
ๆ ค่ะ เพราะว่าปา
อืม ๆ
เอ่อ ปาก็ลืมไปแล้ว ปาไปมานานแล้วค่ะ แต่ว่าก็เห็น
อืม
ได้ ได้เห็น เอ่อ เครื่องจักร อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่า
อืม
เอ่อ เวลาเขาขับเคลื่อนรถใช่ค่ะ
เคลื่อนตัว เออ
ว่า ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะใช้เครื่องจักรเนาะ
น่าสนใจมากๆค่ะ
เพราะว่าของเขาเป็นคลาสสิกมาก ๆ เก่าแก่มาก ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
คิดว่าน่าจะเป็นสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรม อะไรแบบนั้นนู่นเลยเนาะ ค่ะ
โอ้โฮนานมากเลยค่ะ ก็
นานมาก
จริง ๆ แล้วปะ เอ่อ ก็ยังมีภาพที่แบบ ก็ยังเคยเห็นภาพที่แบบช่วงที่เขา มันจะมี เอ่อ ปาได้เข้าไปดูใน เป็นหนังเก่าอะค่ะ เป็นฟิล์มเก่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สมัยนั้นคือยังมีแบบทั้งคนที่สมัยก่อนเดิน
ค่ะ
ตามถนน แบบยังไม่มีรถอะนะคะ ก็คือยัง ก็คือมีรถ
อืม
แต่มีรถน้อยมาก แต่ก็คือเขาใช้รถรางเนี่ยค่ะเป็น
อืม
พาหนะที่ เอ่อ ใช้กันเป็นประจำ แล้วก็
ค่ะ
รถมีน้อยมาก แล้วก็คนก็ยังเดิน แต่ถนน
อืม
Main หลักที่ยังใช้อยู่ ก็คือถนน Market Street อะค่ะ
ค่ะ
ถนน Market ก็คือถนน Market นี่ก็คือจะลงไปที่
อืม
Downtown ได้เลย แล้วก็
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นมาที่บ้านปา ขึ้นมา Twin Peaks มันก็จะเป็นแยกขึ้นไปต่อถนน Portola แต่ว่ามันก็เป็นเส้นเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
แต่ว่ามันเชื่อมกันแล้วก็มันก็แยกนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันก็
อืม
ลงไปที่ Downtown ได้ ก็จะมีเส้นนั้น
ค่ะ
แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งก็คือ
อืม
อ่า แคลิฟอร์เนีย
อืม
เส้นถนนแคลิฟอร์เนียเส้นที่
เส้นนี้เส้น Main เลยเนาะ
เส้นนี้สวยมากค่ะ
ค่ะ
ก็คือ กลงไป
อืม
ลงไปที่ Financial District
อื
เลยค่ะก็คือเขต
ม อืม
ธุรกิจของ
ค่ะ
ย่าน Downtown เขตธุรกิจของ ของซานฟรานน่ะค่ะ
อืมเหมือนอย่างสีลมบ้านเรา
ใช่
อะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ๆ อย่างงั้นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและที่คุณปลาบอกว่า
แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็
ค่ะ
ค่ะ
ที่อีกเส้นคือ
อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น High ที่ไปทาง ไป Lombard Street
นี่แหละนะคะที่เมื่อสักครู่เห็นค่ะ
แล้วก็ลงไป ใช่
อา
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคนชอบมายืนอยู่ตรงประตู ไม่ใช่ว่าคนอยู่กันแน่นมากจนมาห้อยโหนเหมือนอย่างรถเมล์บ้านเรา ไม่ใช่อย่างงั้นนะคะ
<chuckles> ก็คือจริง
<laughs>
ๆ แล้วอะค่ะ ไม่รู้ว่าใครได้ดูหรือเปล่านะคะ พริกขี้หนูกับหมูแฮมสมัยก่อนนี้นะคะ
อื
ก็จะมี
ม ค่ะ
เอ่อ คุณจันจิรา จูแจ้งนะคะ ที่เป็นเรื่องที่ถ่ายในซานฟรานซิสโกทั้งเรื่อง
ค่ะ อื
เขา
ม
นางเอกของเราก็จะโหน ตรง
อืม <chuckles> ต้องโหน
เอ่อรถ Cable Car ค่ะ เพื่อความกิ๊บเก๋
ค่ะ
แล้วเขาก็จะ
อา
เขาก็จะไม่มีคนที่มาแบบว่า เฮ้ย ๆ ๆ ๆ ยูแบบทำอย่างงั้นไม่ ได้ แต่ว่าเขา
อันตรายนะ อืม
ใช่ค่ะ มันอันตรายค่ะ แต่ว่าเขาว่ามันเป็น
อืม
Your responsible อะ
ใช
Your responsibility ก็คือเป็น
่ ใช
คุณรับผิด
่
ชอบตัว คุณเองนะ คุณขึ้นมา
นักท่องเที่ยวไทยเวลาไปก็ต้องไปโหน แล้วก็ถ่ายรูปไว้ ตัวเองก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ กระโดดขึ้นไปโหน <laughs> กางไม้กางมือ
<laughs>
อะไรอย่างงั้นน่ะค่ะแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
โอ้ ค่ะ ไปอยู่เมืองไทยปาก็ยังจำได้เลยค่ะว่า ปาก็โหนรถเมล์อย่างงั้นเหมือนกันค่ะ ว่า
<laughs> ไอ้โหนรถเมล์อันนั้นจำ
<laughs>
อันนั้นไม่ใช่ว่าไปเพื่อกิ๊บเก๋นะคะอันเป็นความจำใจ
ไม่ค่ะเบียดค่ะ <chuckles> ไม่มีทางยืน
ใช่
ไม่มีที่ยืนค่ะ
ค่ะ ใช่ นะคะ ก็สนุกสนานนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณปลามาก
ค่ะ
ๆ เลยที่พาเที่ยว แล้วก็พาชมเมืองด้วยนะคะ
ยินดีมาก ๆ ค่ะพี่หมี
ค่ะ โอกาสหน้าต้องรบกวน เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ซานฟรานเนี่ยโรแมนติก แล้วก็คลาสสิกมาก ๆ ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะมาก ๆ เลย ฝากเป็นการบ้านไว้ทีละเรื่อง
ใช่ค่ะ
ทีละเรื่อง เดี๋ยวเรามาไล่เก็บกันนะคะ ว่า จะไปที่ไหนกันบ้าง
ได้ค่ะ ยินดีเสมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ให้ไปนอนแล้วนะคะ เพราะดึกมาก ๆเลย
<chuckles>
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องลาคุณผู้ฟังนะคะ ติดตามรายการคุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ แล้วก็วันพุธหลังบ่าย สาม โมงเป็นต้นไป วันนี้สวัสดีค่ะ